กระแสวิ่งไป หนึ่งจุดสาม ไม่ขึ้นภาพนะครับ หนึ่งจุดเก้า ออกครับ หนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์ห้า ออกครับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับ หนึ่งจุดสอง ครับ ภายตัวนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม กระแส standby อ่ะเดี๋ยวผมกดเปิดเครื่องเลย นี่ครับ มาแล้วครับ หนึ่งจุดสอง ยู เอส บี Tester ร้องด้วย จะดูกันนะครับว่าขึ้นภาพไหมสวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับวันนี้นะครับ ผมมาซ่อมโน้ตบุ๊กของคุณลาดามาศนะครับ ส่งมาจากอ่า นครนะครับ นครทุ่งใหญ่นะครับ ทุ่งใหญ่นคร อาการคือเปิดติดไม่ขึ้นภาพเป็นโน้ตบุ๊ก ASUS แต่โมเดลอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า อาการเป็นยังไงโมเดลยังไงวิธีการดูโมเดลคือดูยังไงไปดูกันเลยครับ คุณรัตมาศนะครับ กับท่านผู้ชม อ่าวิธีการดูโมเดลของเครื่องรุ่นนี้นะครับด้านนี้ดูไม่ได้แล้วนะครับสติกเกอร์เขา น่าจะถลอกไปแล้วนะครับโมเดลเขาหายไปทีนี้เราจะดูด้านหลังเครื่องนะครับ อาจจะมองยากหน่อยตัวมันจะเล็กนะครับ นี่ครับต้องดูตำแหน่งตรงนี้จะเป็น ASUS X สี่หก ซี วี นี่ครับ X สี่หก ซี บี มือสั่นเลยนะครับ X สี่หก ซี บี อาการคือเปิดติดไม่ขึ้นภาพ ดูกันนะครับว่าเปิดติดไม่ขึ้นภาพเป็นยังไง ผมเสียบ supply เลยใช้ supply ตัวนี้นะครับ โอเคมีไฟสถานะชาร์จแบตเตอรี่ด้วย แต่กระแสไม่ขึ้นก็ ค่อนข้างมั่นใจได้ว่าแบตเตอรี่อาจจะเสื่อม กระแส standby ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสาม โอเคผมกดเปิดเครื่องเลย กระแสวิ่งไป หนึ่งจุดสาม ไม่ขึ้นภาพนะครับ ไม่มีภาพมาจอมืดบางท่านก็เรียกว่าจอมืดบางท่านก็เรียกว่าอ่ะเปิดติดไม่ขึ้นภาพ โอเค ผมปิดเครื่องแล้ว เดี๋ยวเราไปแกะเครื่องกันเลยครับว่าเป็นที่อะไร ไปดูพร้อมๆกันนะครับคุณลาดามานและท่านผู้ชมครับผม คุณพี่ระดามาศนะครับระดามาศและท่านผู้ชม ผมได้ถอดเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับเบื้องต้นเลยนะครับคือคติผมซ่อมได้ไม่ได้ก็ต้องสะอาด นี่ครับ มีฝุ่นเยอะมากครับที่พัดลมแล้วก็ที่เมนบอร์ดเนี่ยครับเห็นไหมครับ เยอะมากเลยแถว อี ซี ก็ถือว่าเยอะ เยอะมากครับเครื่อง ทีนี้ด้านคีย์บอร์ดนี่ครับดูที่พัดลมก่อนเลย ส่วนในนี่ครับที่ด้านคีย์บอร์ดก็ จะหล่นมาติดกับจออย่างเงี้ยครับ และด้าน body หลังก็ ก็เยอะครับ นี่ อาจจะ กล้องอาจจะจับได้ไม่หมดแต่ตาเปล่าเรามองเห็นได้ชัดเจน ครับแต่ผมจะทำความสะอาดให้ทั้งหมดก่อนนะครับแล้วค่อยมาไล่ระบบไฟกัน คุณรัตดามาศครับผม ได้ทำความสะอาดให้แล้วนะครับ body นี่ครับ ไม่มีฝุ่นแล้วนะครับ แต่ด้านจอก็ฝุ่นหายไปแล้วนะครับ คุณพี่อย่าโกรธผมนะครับที่ผมทำความสะอาดออกไปนะครับเอาฝุ่นของพี่ออกไป อ่า แล้วก็ ในส่วนของพัดลมนะครับ พัดลม พัดลม ซี พี ยู ผมก็ได้เช็ดซิลิโคนออกให้ด้วยนะครับซิลิโคนของพี่แห้งแล้ว นะครับ เดี๋ยวซ่อมได้แล้วอาการมันจะ มันจะเป็นอาการ ร้อนตัดดับอีกนะครับเพราะว่า ซิลิโคนมันแห้งนี่ครับฝั่ง body ด้านล่างก็ได้แล้วครับ ผมก็อยากตั้งซ้อนนะครับผมจะระวังไม่ให้ถลายเพราะว่า ถ้าถลายแล้วเดี๋ยวอุปกรณ์ตัวอื่นจะเสียหายไปด้วย นะครับ แล้วก็ในส่วนของบอร์ดผมก็ นี่ครับ ทำความสะอาดให้หมดเลย เดี๋ยวผมจะเริ่มไล่ไฟเลยนะครับว่า เป็นไฟชุดไหนนะครับที่ไม่ออก โอเค โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มไล่ไฟกันครับ คุณพี่รัตดามาศครับและท่านผู้ชมผม เสียบไฟเลี้ยงเข้ามาแล้วนะครับใช้สะพายตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเช็คไฟเข้าก่อนนะครับ นี่ครับมีไฟยี่สิบโวลต์ผมได้ถอดสวิตช์ออกมานะครับจะได้ง่าย อ่ะผมจะกด on และวัดทีละคอยนะครับ อ่ามีไฟ หนึ่งจุดหก ออกครับ หนึ่งจุดเก้า ออกครับ หนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์ห้า ออกครับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับ หนึ่งจุดสอง ครับ สาม สามจุดห้า โวลต์เลยนะครับ ห้าจุดสอง โวลต์นะครับมิเตอร์ผมเพี้ยนหรือเปล่า โอเค ไฟ ซี พี ยู ไม่ออกนะครับ ไฟเลี้ยง ซี พี ยู ไม่ออก โอเค กดใหม่นะครับเมื่อกี้อาจจะดับไป ผมดูไม่ทัน โอเคไฟเลี้ยง ซี พี ยู ไม่ออกครับ ผมถอด โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มไล่ก่อนนะครับ ว่าทำไมไฟเลี้ยง ซี พี ยู ถึงไม่ออกนะครับ แต่ไฟชุดอื่นออกหมดแล้ว ยกเว้น ซี พี ยู ไม่ออก เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าทำไมถึงไม่ออกนะครับ โอเค ผมไปไล่ก่อนนะครับ ครับ คุณพี่ระดามาศนะครับ และท่านผู้ชม อ่ะเบื้องต้นผมเจอแบตเตอรี่ แอล ที ซี หมด ผมก็เปลี่ยนให้ก่อนเลยนะครับ คืออะไรที่ผิดปกติผมก็เปลี่ยนหมด ตอนนี้ผมก็ได้ไล่ไฟแล้วนะครับ ทีนี้ อ่า ผมไล่ไฟแล้วก็ ไปเจอที่อันนี้นะครับ มาเจอที่ อ่า พี อาร์ แปดศูนย์แปด นะครับ ด้านหนึ่ง ด้านหนึ่งมีมีไฟนะครับ อีกด้านหนึ่งไม่มีไฟนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องก่อนนะครับนี่ครับ ด้านนี้มีห้าโวลต์ครับ แต่อีกด้านหนึ่งไม่มีนะครับ ขาสองมีห้านะครับ ขาหนึ่งไม่มีไฟนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วก็ อ่า มา test ให้ดูอีกทีนึง เปลี่ยนแล้วผมจะดูกระแสว่าว่าโอเค แล้วมัน test ได้เปล่า จะหายเปล่า แต่ไฟชุดนี้จะต้องมีไฟห้าโวลต์นะครับ เพื่อมาเปิดชุด V-Core ชุด V-Core ของไฟเลี้ยง ซี พี ยู นะครับ V-Core เปิดก็ อ่า ซี พี ยู ใช้งานได้ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนกันก่อนนะครับ ไปเปลี่ยนกันเลยครับ คุณพี่รัตวันนะครับครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเสียบไฟเลย ผมจะวัดไฟเลยนะครับ รอบนี้ แต่ว่าผมจะไม่ไม่ ไม่ใส่ซิงค์ก่อนนะ ผมยังไม่ได้ใส่ซิงค์ ซี พี ยู นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกาวไว้ก่อน ผมใช้กาวร่วมนะครับ โอเค ผมจะกด on นะครับ แต่ว่าไม่นานมาก เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะร้อน อ่า วัด พี อาร์ แปดศูนย์แปด นะครับ ที่ขา สองนะครับ กด on มีไฟมานะครับ ห้าโวลต์ อีกด้านหนึ่งก็มี ห้าโวลต์นะครับ กระแสก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใส่ ยู เอส บี tester ผมขออนุญาตเอาตัวนี้ออกมานะครับ โอเค ผมยกให้เพื่อนๆดูไปด้วย มันก็อาจจะ เสี่ยงเสี่ยงหน่อยนะครับ บางทีบอร์ด อาจจะช็อตได้ แต่ว่าไม่ต้องกลัวเพราะว่าของผมผมใช้ เป็นพลาสติกนะ เป็นยางนะครับ อาจจะไม่ไม่ช็อตแน่นอน โอเค ผมใส่ ยู เอส บี tester นะครับ จะดูว่า ยู เอส บี tester เขาเขา reset ไหมนะ ร้องไหมนะครับ ถ้าร้องเดี๋ยวเราจะไปประกอบวางซิลิโคนใน อ้าวโอเค ยู เอส บี tester ร้องแล้วนะครับ กระแสก็ขึ้นสวยดีนะครับ สเต็ป อ่าโอเค เดี๋ยวผมจะประกอบนะครับ แล้ววางซิลิโคนให้ให้ให้คุณพี่ระดาใหม่ด้วยนะครับ เบื้องต้นผมก็เปลี่ยน อ่า พี อาร์ แปดศูนย์แปด ให้ไป แล้วก็แบตเตอรี่ อาร์ ที ซี นะครับ ที่มันหมดแบตเตอรี่ อาร์ ที ซี ก็คือ ย่อมาจาก Real Time Clock นะครับ Real Time คือตลอดเวลานะ Clock ก็คือ Clock คือเวลานะครับ Real Time คือตลอด Real Time Clock อาร์ ซี ซี เลี้ยงวันที่เวลาของ พี ซี นะครับ และตั้ง จะ จำค่าของ อการตั้งบูตของฮาร์ดดิสก์อะไรประมาณนี้ครับ โอเคเดี๋ยวผมจะวาง C clone ให้นะครับครับเป็น เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ เหมือนเดิมนะครับใช้ เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ เพื่อวาง อันนี้ผมได้ทำความสะอาดให้แล้วนะครับเนี่ยครับ ซี พี ยู แล้วก็การ์ดจอนะครับแต่ผมจะวางเสร็จแล้วก็ ประกอบเพื่อ test ดูว่าขึ้นภาพไหมนะครับ ไปทำกันเลย คุณระดามาศครับท่านผู้ชมครับผมผม ประกอบเครื่องแล้วนะครับประกอบเพื่อ test นะครับตอนนี้ผม ใส่สายแพรเกือบครบทุกอย่างเลย ค่อนข้างมั่นใจว่าขึ้นภาพ โอเค ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม กระแส standby อ่ะเดี๋ยวผมกดเปิดเครื่องเลย นี่ครับ มาแล้วครับ หนึ่งจุดสอง ยู เอส บี Tester ร้องด้วย เดี๋ยวดูกันนะครับว่าขึ้นภาพไหม อ้าวนี่ครับภาพมาแล้วนะครับ แสงอาจจะเว็บวับเว็บวับนะครับในจอแต่จริงๆเขาไม่ได้เนี่ยผมตั้งค่า เอส โอ น้อยไป โอเค อ่า เดี๋ยวผมจะประกอบทั้งหมด และ ตรวจเช็คว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมนะครับ ไปประกอบกันเลยนะครับ ครับคุณพี่ ระดามาศนะครับ ผมได้ประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าใช้งานได้ไหมมาดูกันเลย โอเค ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่ของคุณพี่ไม่น่าจะเก็บไฟแล้วนะครับเพราะว่าขึ้นสถานะชาร์จตรงนี้ก็จริงแต่ว่ากระแสไม่ไม่ขึ้นมาเลย โอเคกดเปิดเครื่องนะครับ ดูไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชม ผมก็ลุ้นนะครับว่าอย่าให้มีอย่างอื่นเสียเพิ่มเติมเพราะว่าบางทีค่าใช้จ่ายของท่านลูกค้าจะได้ถูกลงนะครับ อาจจะช้าเพราะว่าของคุณพี่เขาเป็น ฮาร์ดดิสก์ธรรมดา ผมจะดูสถานะจากหน้าเครื่องตำแหน่งตรงนี้ครับว่าเครื่องทำงานอยู่หรือเปล่านะครับ มีไฟฮาร์ดดิสก์กะพริบอะไรเงี้ยครับ นี่ครับบูตแล้ว Windows เป็น Windows เจ็ด ของคุณพี่เขาเป็นแรมหกจิก Windows เจ็ด แรมหก ฮาร์ดดิสก์ก็ น่าจะห้าร้อยจิกนะครับเป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดา บูตสักครู่นะครับ มาแล้วครับ เมาส์เลื่อนได้แล้วครับ ทับแพดเลื่อนแล้ว รอสักครู่นะครับบูตช้า ถ้าเป็น เอส เอส ดี ครับจะเร็วมาก นี่ครับมาแล้ว รอรอรอนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยว บูตแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะตรวจเช็คให้ทั้งหมดนะครับคีย์บอร์ดใช้ได้ทุกปุ่มไหม touchpad ซ้ายขวาใช้ได้ไหมเว็บแคมใช้ได้ไหมและไมค์ใช้ได้ไหม มี ดี วี ดี ใช้ได้หรือเปล่านะครับ และเดี๋ยวผมจะแจ้งท่านลูกค้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับหลังไมค์ไปนะครับ นี่เข้า โอ เอส แล้วโอเคเข้า โอ เอส แล้วนะครับ อ่ามีเสียงเดี๋ยวผมจะเช็ค test ลำโพงอะไรให้ทั้งหมดนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไปและเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมนะครับ มีชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับหรือ ไอ ดี ไลน์ ของผมอยู่ในคลิปเลย สามารถแอดไลน์มาสอบถามราคาก่อนซ่อมปรึกษาอาการเสียนะครับโทรสอบถามอาการปรึกษากันก่อนได้ครับ จะซ่อมไม่ซ่อมก็ไม่ว่ากัน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ